ท่านรู้หรือไม่ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนมี10ข้อ ทำอย่างไรจึงจะสร้างที่พึ่งให้ตัวเองได้นะครับอธิบายไว้ในนาถกรณธรรม10ข้อนี้ทำให้ตนเป็นที่พึ่งของตนได้ ขอเริ่มจากข้อที่เราเข้าใจได้ง่ายนะครับ 1. เป็นคนขยัน 2. เป็นคนมีสติ 3. เป็นคนมีมิตรดีมีเพื่อนดี 4. นะครับเป็นคนมีศีล 5. เป็นคนเล่าเรียนสดับตับฟังมาก 6. เป็นคนเอาใจใส่ในการทำกิจธุระของเพื่อนนะครับ การช่วยเหลือคนอื่นก็เสมือนว่าเป็นการ ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับข้อนี้ส่วนข้ออื่นๆ อ่านดูท้ายคลิป อัตตาหิอัตโนนาโถเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่สรุปแบบสั้นๆนะครับเพื่อให้จำได้ มีขยายความต่อในนาถกรณธรรม10ข้อตามที่ได้อธิบายแล้ว